สวัสดีครับผมพี่น้องที่มีใจรักในเสียงพิณทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้ก็วันนี้เมื่อนี้ก็มีคลิปมาสอนอีกนะครับเป็นการ เล่นโน้ตนะครับลาโดเรสามตัวนะครับ อ่าซึ่งมักใส่ในการเล่นพิณนะครับเป็นคลิปที่สี่แล้วนะครับ โน้ตก็ประมาณนี้นะครับผมสิบ่ให้หลายให้น้อยๆนะครับเอาไปหัดกัน อ่าผมสิเล่นในเบิ้งนะครับ ตัวแรกนะครับลาโดเรโดเรโดลานะครับ ครับลาโดเรนะครับการดีดนะครับหลักการจำนะครับลา เส้นสองสิบปล่อยดีดนะครับ นี่เป็นคำว่าลานะครับ ลาโดเรดีดขึ้นดีดลงนะครับดีด ดีดลงแล้วก็ สะบัดขึ้น ลาโดเร ต่อไปโดเรโดลา นะครับ ลาโดเรโดเรโดลาอ่าผมจะยกตัวอย่างพิณเอ่อยกตัวอย่างเพลงที่ใส่ตัวนี้นะครับ อ่าที่ใส่ตรงนี้หลายนะครับ อ่าลายมโหรีอีสานนะครับอ่าเข้ามาเอาของเฮานะครับตอน ลาโดเรโดเรโดลานะครับบรรทัดแรก ได้ยังสี่นะครับ อืมนะครับ ลาโดเรโดเรโดลานะครับลาโดเรโดเรโดลา ลาโดเรโดเรโดลา ต่อไปนะครับ บรรทัดที่สอง เลลาเลโดลาเลลาโดนะครับ ครับ เลลาเลโดลาเลลาโดบรรทัดที่สองนะครับ เลลา ลาดีดเสียงเปล่านะครับเลโด ต่อไป ลาเลลาโด นะครับ นะครับ สองอันต่อกันครับ ลาโดเลโดเลโดลา เลลาเลโด ลาเลลาโด ลาโดลาเล สลับกันนะครับอันสุดท้าย อ่าครับ เลลาเลโดลาเลลาโดลาโดลาเลนะครับเบื้องปีกผมนะครับสำคัญคือตรงนี้นะครับดีดขึ้นดีดลงนะครับ เอาไหมครับลาโดเลโดเลโดลาเลลาเลโดลาเลลาโดลาโดลาเลเอาอยู่เท่านี้นะครับ วนไปวนมานะครับมือใหม่นะครับฝึกใหม่ต้องเป็นประมาณนี้นะครับ <coughs> ปิกสะบัดขึ้นสะบัดลง ลาโดเล โดเลโดลาเลลาเลโดลาเลลาโดลาโดลาเลนะครับ เป็นเลเป็นการเรียนโน้ตลาโดเลนะครับเป็นโน้ต คลิปที่สี่นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับรอบสุดท้าย ลาโดเล ต่อไปโดเลโดลา ต่อไปเลลาเลโด ต่อไปลาเลลาโด ต่อไปลาโดลาเล อ่าให้เฮาหัดจังซี่นะครับจนคล่องครับขึ้นลงขึ้นลง นะครับผมประมาณนี้ ฝากไปฝึกกันครับ